สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ขอมารีวิวคนไปฉีดวัคซีนแบบ walk in กันบ้างเนาะคือเจ้าโอนะคะ walk in ไปฉีดวัคซีนเนาะวันที่ ยี่สิบห้า สิงหานะคะ คือไปฉีดที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วจะบอกว่าตอนแรก สิบเอ็ด โมงนะคะ เขาก็บอกว่าคิวที่แบบ walk in อ่ะต้องมา สี่ โมง แล้วก็แบบไม่รู้จะมีวัคซีนเหลือไหมนะ เพราะว่าเราคือแบบว่าพวกรอวัคซีนเหลือจากคนที่ลงทะเบียนเราไม่ได้มาฉีดนะคะ ทีนี้เจ้าโอก็มาใหม่ตอน สี่ โมง แล้วก็ต้องผิดหวังเมื่อมีวัคซีนเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด เข็มนะคะ โดยที่เราเนี่ยเป็นคนที่ สี่สิบ โดยประมาณนะคะ แต่คนที่แบบ หนึ่ง ถึงแบบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เนี่ย เขาจะมีแบบว่ากระดาษเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นบัตรคิว
และไอ้บัตรคิวอันเนี้ยมันแจกตั้งแต่ตอนเช้านะทุกคน ซึ่งเจ้าโอ๋อ่ะมันก็มาตอนเย็นอีกทีเลยถูกปะก็ไม่ได้มีบัตรคิวอะไรก็แค่มายืนต่อแถวกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ย จริงๆคือมันนั่งกันเป็นกระจุกกระจุกอะทุกคน แล้วก็ค่อยมายืนต่อแถวตอนเขาเรียกใช่ปะก็เลยเป็นคนที่อารมณ์ประมาณ สี่สิบ สรุปก็ต้อง fail นะคะ เพราะว่าเอ่อเข็มวัคซีนที่เหลือยังไม่เพียงพอเนอะแล้วเราก็แบบจริงๆเราอาจจะมาช้ากว่าคนที่ สี่สิบ อีกอะแต่เรามายืนได้ตำแหน่งคนที่ สี่สิบ get feel ไหมแกอะวันต่อมาฉันก็เลยแก้ตัว
เขาบอกว่าถ้าเกิดมาตอนเช้ามาจองคิวตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ได้นะ เพราะว่าตอนเช้าไม่ค่อยมีคนมา นี่ก็มาเลยตั้งแต่ก่อน แปดโมงนะคะ เพราะว่าเขาจะตั้ง แปดโมง เจ้าโอก็มาประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบ ประมาณเนี้ย ซึ่งคือมาถึงก่อนคนแจกบัตรคิวซะอีกทุกคน คือมาเป็นคนแรกอะของคนที่ walk in นะ คือมาเป็นคนแรกจริงๆ
แล้วสภาพนะคะ คือต้องมีพัดลมทุกคน เพราะว่าร้อนมาก ไม่มีแอร์นะคะ ถึงจะอยู่ในห้างแต่ไม่มีแอร์นะคะ ก็คือแบบนั่นแหละนะ ยังดีที่แบบมีเก้าอี้ให้นั่งอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะได้คิวหรือเปล่า เพราะมาคนแรก อย่างน้อยก็ต้องได้คิวหลุดจองคิวแรกแหละค่ะ
เราก็เลยได้คิวแรกค่ะ
แต่ตอนที่เขาเอาบัตรคิวมาให้นะคะ ก็จะประมาณแปดโมงกว่าเนาะไอตอนนี้ก็จะมีคนแบบมาเริ่มมานั่งเยอะแล้ว แบบคนที่จองคนที่ลงทะเบียนมาก็เริ่มมากันแล้ว แต่ทีเนี้ยเขาจำเราได้เพราะว่าเราเดินไปถามเขานะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าเราอะมาเร็วมากเขาเลยจำเราได้ อาจจะสี่ชุดอะไรที่เด่นด้วยละมั้ง <laughs> นิดนึงก็เลยแบบว่าเออจำได้เขาก็เลยเรียกมาว่าอ่ะน้องเนี่ยน้องคนนี้มาคนแรกจำได้ก็เรียกเอาไปเอาบัตรคิวนะคะ แล้วก็เขียนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วก็มีบัตรไว้
แล้วบัตรก็คือเป็นอย่างที่เห็นนะทุกคน แล้วทีนี้อ่ะอย่างเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ walk in ก็คือจะต้องมาประมาณ สี่โมงเพื่อมารอฉีดหลังจากคนที่เขาลงทะเบียนไว้ถูกไหม แต่เราก็ต้องมารอก่อนก็จะมาถึงประมาณแบบบ่ายสามครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่ประมาณ สี่โมงนิดๆนะ นิดเดียวเท่านั้นก็คือเริ่มเรียกไปฉีดเลย อย่างที่วันที่จะไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาใช่ป่ะ อันเนี้ยก็มีเข็มเหลือประมาณ สามสิบเอ็ด เข็มค่ะที่ได้ฉีดกัน คือแต่ละขั้นตอนค่อนข้างแบบเร็วมากนะคะ ในช่วงการฉีดวัคซีนแบบเขียนชื่อกรอกนู่นติ๊กนั่น คือเจ้าโอ๋อะต้องบอกเลยว่าประชุมไปด้วยนะคะ แล้วก็แบบอันนี้ไปด้วยก็คือแบบว่าเออหลายอย่างหลายสิ่งแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้แบบเร็วมากอะทุกคน
แล้วตอนนี้นะคะก็ผ่านมาประมาณชั่วโมงนิดๆและเออก็ตอนนี้ก็คืออาการเดียวเลยคือปวดแขน คือมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เราแบบว่าตรงอยู่ตรงนั้นเลยว่าแบบมันปวดแบบต้องทำเงี้ยแบบกำ
นั่นแหละค่ะ ก็อยากมารีวิวแบบ walk in นะ เผื่อใครจะไปของที่โจฉีดนะคะ เป็นแอสต้าสองเข็มเลยนะคะ จริงๆอ่ะ อยากจะรอวัคซีนที่ตัวเองอ่ะ สั่งจองไปนะทุกคน คือไม่อยากมาแย่งคิวกับคนอื่นหรอก แต่ว่า เผื่อการท่องเที่ยวอะไรใดๆนะคะ ก็ฉีดไว้ดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนที่แบบว่าเอออยากฉีดวัคซีนได้ฉีดกันทุกคนนะทุกคน แล้วก็แบบเป็นวัคซีนที่ตัวเองเลือกด้วยนะคะ ค่ะก็มารีวิวสั้นๆนะ เกี่ยวกับการ walk in เข้าไปฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ ไม่ได้จองก่อนเลย แต่ว่าติดตรงที่อยู่ใกล้ไง เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าใครต้องการไปฉีดวัคซีนแอสต้านะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์สามารถไปได้เลยนะ ไปก่อน แปดโมงอ่ะนิดนึงก็ยังดีทุกคนแบบ เจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่นานมากนะคะ ก็ไปรอคิวได้เลย บ๊ายบาย